Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. As you fade away.
สรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่องสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ 13 ตอนที่ 7 ภารกิจเก็บกู้กิลด์มาสเตอร์เสร็จสิ้น คุณมุโคดาผมต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ คุณอูโกซึ่งมีรอยคล้ำใต้ตาก้มศีรษะลงขอโทษมุโคดะพร้อมกับกล่าวเช่นนั้น มุโคดะจึงบอกว่าอย่าทำแบบนั้นเลยครับคุณอูโก เป็นคุณเอลแลนต่างหากที่ทำผิดไม่ใช่คุณอูโก และตรงกันข้ามผมต่างหากที่ต้องขอโทษคุณอูโกที่ขอร้องให้ออกมาจากบ้านไกลขนาดนี้ทั้งที่คุณอูโกมีงานยุ่งอยู่ที่เดอลานแท้ๆผมต้องขอโทษด้วยนะครับคุณอูโกก็บอกว่าไม่ใช่ความผิดของคุณมุโคด้าเลยครับสาเหตุของเรื่องราวทั้งหมดนี้อยู่ที่หัวเน่าของผมต่างหากในขณะที่คุณอูโกกล่าวเช่นนั้นมุโคดะก็มองเห็นเปลวไฟแห่งความโกรธที่ลุกโชนอยู่ด้านหลังของคุณอูโกจากนั้นคุณอูโกก็ถามว่าแล้วเจ้าหัวเน่าของผมนั้นไปอยู่ที่ไหนล่ะครับมุโคดะจึงเริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับคุณเอลแลนที่เกิดขึ้นจนถึงตอนนี้ให้กับคุณอูโกฟังหลังจากคุณอูโกได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็มีเส้นเลือดปูดโปนขึ้นบนหน้าผากของเขาดูออกได้อย่างชัดเจนเลยว่าคุณอูโกรู้สึกโกรธมากขนาดไหนมุโคดะกล่าวว่าด้วยเหตุนี้เราจึงอยู่กันอย่างสงบไม่ได้เลยล่ะครับพวกเราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะให้คุณเอลแลนไปพักกับอดีตนักผจญภัยที่เราจ้างไว้ในเรือนรับรองด้านนอกคุณอูโกก็กล่าวว่าผมต้องขอโทษที่หัวเน่าของผมสร้างปัญหาให้มากมายขนาดนั้นเลยนะครับผมจะขอรับตัวเขาไปในทันทีคุณมุโคดาช่วยพาผมไปหาเขาหน่อยได้ไหมครับมุโคดาก็บอกว่าในกรณีนั้นผมคิดว่าไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าผมเองก็ให้อดีตนักผจญภัยที่ผมจ้างไว้คอยจับตาดูอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันแต่ถึงจะบอกแบบนั้นคุณเอลแลนก็เป็นถึงอดีตนักผจญภัยระดับเอสดังนั้นจึงมีช่วงเวลาที่เขาสามารถหลบหลีกสายตาของอดีตนักผจญภัยที่ผมจ้างไว้ไปได้เหมือนกันขณะที่มุโคดะบอกกับคุณอูโกไปเช่นนั้นมุโคดะก็ได้ยินเสียงโทรจิตจากผู้เฒ่าก่อนและโดราจังดังออกมาว่าเฮ้ยเจ้านั่นมาอีกแล้วนะมันแอบมองผ่านหน้าต่างเหมือนเคยเลยข้าละเบื่อที่จะเห็นหน้าของมันแล้วนะตามมาด้วยผู้เฒ่าก่อนที่บอกว่าเจ้าเอวเท่านั้นหน้ามึนเกินไปแล้วนะข้าเบื่อที่จะเห็นเจ้านั่นแล้วจริงๆเสียงกระแสจิตที่มุโคดะได้ยินนั้นเป็นเสียงที่ฟังดูไม่พอใจอย่างมากดูเหมือนว่าทั้งสองจะเกลียดคุณเอลแลนเข้าไส้แล้วจริงๆมุโคดะบอกกับคุณอูโกไปว่าคุณอูโก ดูเหมือนคุณเอลแลนจะมาแล้วครับตอนนี้เขาแอบมองเข้าไปหาพวกโดราจังจากทางหน้าต่างห้องนั่งเล่นมุโคดะกล่าวเช่นนั้นพร้อมกับมองไปทางด้านขวาซึ่งเป็นตำแหน่งของห้องนั่งเล่นเจ้าหัวเน่านั่นหยุดอยู่ตรงนั้นนะข้าจะจับเจ้าเดี๋ยวนี้แหละคุณอูโกผู้โกรธเกรี้ยวตะโกนขึ้นมาเช่นนั้นมุโคดะจึงถามว่าคุณอูโกจะไหวเหรอครับคุณเอลแลนเป็นถึงนักผจญภัยระดับ S เลยนะครับมุโคดะกล่าวถามเช่นนั้นเพราะคิดว่าคุณอูโกจะไม่ไหวเขาเป็นแค่นักผจญภัยระดับ B เท่านั้นในแง่ของพลังการต่อสู้คุณเอลแลนน่าจะเหนือกว่าคุณอูโกแต่ทว่าคุณอูโกก็หัวเราะออกมาก่อนจะพูดว่าเรื่องนั้นไม่เป็นไรแม้ว่าหัวเน่าของผมจะบ้าบ้าบอแต่ผมก็รู้ดีว่าเขาเป็นอดีตนักผจญภัยระดับ S ดังนั้นผมจึงได้พาผู้ช่วยที่แข็งแกร่งมาด้วยคุณอูโกกล่าวเช่นนั้นพร้อมกับชี้ไปที่ห้องนั่งเล่นก่อนจะส่งสัญญาณมือตอนนั้นมุโคดะก็ได้ยินเสียงอุทานของคุณเอลแลนดังขึ้นมาว่าหา พวกเจ้าทำไมมาอยู่ที่นี่กันได้ล่ะเดี๋ยวก่อนนะพวกเจ้ากำลังทำอะไรนะหยุดนะเจ้าคิดว่าข้าเป็นใครกันจากนั้นมุโคดะก็ได้ยินเสียงเหมือนการต่อสู้เกิดขึ้นและมุโคดะก็ได้ยินเสียงผู้ชายที่ทุ้มลึกดังขึ้นมาว่ามันเป็นภารกิจนะครับอย่าถือสาเลยภารกิจงั้นเหรอเนี่ยเดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้นมุโคดะนึกสงสัยขณะที่มุโคดะกำลังตะลึงเช่นนั้นก็มีชาย4คนอายุราวๆ30 ปีกลางๆถึงปลายๆปรากฏตัวออกมาภาพนั้นทำให้มุโคดะคิดว่าพวกเขาเป็นนักผจญภัยรุ่นเก่าเลยทีเดียว2ใน4คนนั้นเป็นเผ่ามนุษย์สัตว์ที่ดูท่าทางแข็งแกร่งและมีมนุษย์อีก2คนที่กำลังอุ้มคุณเอลแลนที่ถูกพันด้วยโซ่เดินมาทางพวกตนภารกิจเสร็จสิ้นผู้ชายที่มีหน้าตาเท่มีรอยแผลตั้งแต่แก้มจนถึงคางเดินนำหน้าพร้อมกับห้อยดาบคู่อยู่ที่เอวเขาพูดออกมาเช่นนั้นก่อนจะโยนคุณเอลแลนลงพื้นดังตุบเมื่อมองดูใกล้ๆมุโคดะก็เห็นว่าคุณเอลแลนมีผ้ายัดปากอยู่นั่นคงจะเป็นการป้องกันไม่ให้เขาพูดโวยวายละมั้งจากนั้นคนที่โยนคุณเอลแลนลงก็ร้องอุ๊ยออกมาพร้อมกับบอกว่าขอโทษทีนะกิลมาสเตอร์อีกคนก็บอกว่ารองกิลมาสเตอร์ครับเราต้องขออุดปากกิลมาสเตอร์เอาไว้ก่อนนะครับเพราะดูเขาจะโวยวายเสียงดังมากๆพวกเขาพูดออกมาแบบนั้นอย่างไม่มีลังเลเลยทีเดียวคุณอูโกก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อพิจารณาถึงหัวเน่าบ้าๆนี้แล้วข้าก็คิดว่ามันสมควรแล้วล่ะที่เขาจะได้รับการปฏิบัติอย่างรุนแรงแบบนี้ใช่ไหมเอลแลนคุงคุณอูโกกล่าวเช่นนั้นพร้อมกับวางเท้าลงบนท้องของคุณเอลแลนที่นอนอยู่บนพื้นอย่างแรงดวงตาของคุณอูโกนั้นเต็มไปด้วยความโกรธแค้นอย่างมากจากนั้นคุณเอลแลนก็ร้องอู้อี้ออกมาเหมือนพยายามจะเถียงอะไรบางอย่างคุณอูโกก็ตะโกนว่าหุบปากพร้อมกับกระทืบคุณเอลแลนด้วยเท้าของเขาอีกครั้งคุณอูโกเนี่ยช่างน่ากลัวจริงๆเลยนะเนี่ยมุโคดะคิดแบบนั้นแต่มุโคดะก็เข้าใจคุณอูโกได้นะตอนนั้นเองที่คุณอูโกกล่าวว่า ผมขอแนะนำสักหน่อยนะครับคุณมุโคดา คนเหล่านี้คือปาร์ตี้นักผจญภัยที่มีชื่อว่าผู้สังเกตการแห่งอเวจี เป็นกลุ่มนักผจญภัยระดับ S ที่รับภารกิจเก็บกู้กิลด์มาสเตอร์แห่งเดอร์ลานครับ มุโคดาจึงทักทายทั้ง 4 คนออกไปว่าสวัสดีครับ พร้อมกับก้มศีรษะทักทายพวกเขาเหล่านักผจญภัยผู้สังเกตการแห่งอเวจีก็ยกมือทักทายมุโคดะตอบครับ คุณอูโกกล่าวต่อว่า ทุกคนเพิ่งจะกลับขึ้นมาจาก dungeon ดังนั้นจึงเป็นจังหวะดีมาก ผมจึงได้มอบภารกิจนี้ให้กับพวกเขา แม้ว่านี่จะเป็นหัวเน่าบ้าบ้าบอๆที่สร้างแต่ปัญหา แต่ผมก็เข้าใจดีถึงความสามารถของเขา ดังนั้นจึงต้องมีผู้ที่คอยรับมือกับหัวหน้าคนนี้ และช่วยไม่ได้ที่จะออกภารกิจให้กับพวกเขา อีกอย่างก็เป็นอย่างที่เห็นแหละครับ ตอนนี้เราสามารถเก็บกู้กิลด์มาสเตอร์ได้ด้วยการร่วมมือของทุกๆคน พอคุณเอลแลนกล่าวเช่นนั้น นักบวชที่ดูเหมือนจะเป็นผู้ใช้เวทฟื้นฟูของกลุ่มก็พูดออกมาด้วยเสียงอันนุ่มนวลว่า เดิมทีพวกเราเชี่ยวชาญการลง dungeon แต่อย่างไรก็ตาม เราไม่สามารถปฏิเสธคำร้องขอของรองกิลด์มาสเตอร์ ซึ่งปกติคอยดูแลพวกเราอยู่เสมอได้ พอนักบวชกล่าวเช่นนั้น คนอื่นๆก็พยักหน้าเห็นด้วย จากสิ่งที่มุโคดะได้ยินมา คือเหล่าผู้สังเกตการแห่งอเวจีนั้น จะทำงานลง dungeon เป็นหลัก และพวกเขาทำงานแบบนี้มาเป็นเวลา 2 ปีแล้ว สมาชิกคนหนึ่งที่เป็นเผ่ามนุษย์สัตว์บอกกับมุโคดะว่า แม้พวกคุณมุโคดะจะนำหน้าพวกเราไปไกลแล้ว แต่พวกเราเองก็ลงไปใน dungeon ชั้นลึกๆแล้วเหมือนกัน สมาชิกที่เป็นเผ่ามนุษย์สัตว์พูดแบบนั้นด้วยความสนุกสนาน มุโคดะคิดว่าที่ตนทำแบบนั้นได้ เพราะตนมีเฟนลิวหรือเฟล ซึ่งว่ากันว่าเป็นอสูรในตำนาน อีกทั้งมุโคดะก็ยังมีพันธมิตรที่แข็งแกร่งอย่างโดราจัง ที่เป็นพิกซี่ดากอนและซุยซึ่งเป็นสลามปัจเจกพิเศษด้วย ในตอนนั้นมนุษย์สัตว์อีกคนก็บอกว่านั่นคือความแตกต่างในความสามารถที่ช่วยไม่ได้มนุษย์สัตว์ทั้งสองปลอบใจกันเช่นนั้น ซึ่งดูเหมือนว่าพวกเขาก็ยอมรับกับเรื่องนี้ได้ ตอนนั้นเองคุณอูโกก็บอกว่าจะว่าไปแล้ว ท่านเฟลแล้วคนอื่นๆอยู่ที่ไหนงั้นเหรอ หัวเน่าของเราได้สร้างปัญหาให้กับทุกคน อสูรรับใช้ของคุณมุโคดาคงจะไม่พอใจกันอย่างมาก อีกทั้งยังมี Ancient Dragon ที่ผมอยากจะขอโทษเขาอยู่เหมือนกัน คุณอูโกบอกเช่นนั้น ตอนที่อยู่เดอรานมุโคดะคิดว่าตนมีสัมพันธ์ที่ดีกับคุณอูโกอยู่เหมือนกัน เฟลและคนอื่นๆก็ไม่ได้เกลียดคุณอูโกด้วย แน่นอนว่าคุณอูโกเองก็รู้ว่าพวกเฟลสามารถพูดภาษามนุษย์ได้ คุณอูโกยังบอกว่าผู้สังเกตการแห่งอเวจีทั้ง 4 คน อยากจะรู้จักกับเฟลและคนอื่นๆด้วย อีกทั้งพวกเขายังอยากจะเป็นเพื่อนกับ Ancient Dragon อสูรรับใช้ตนใหม่ของมุโคดะ มุโคดะจึงบอกว่าทุกคนอยู่ในห้องนั่งเล่นครับ พอมุโคดะบอกแบบนั้น คุณเอลแลนด์ซึ่งนอนอยู่ก็เริ่มส่งเสียงดังออกมาอีกครั้ง เขาพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง คุณอูโกก็พูดออกมาว่า เงียบนะ หัวเน่า ขณะที่พูดแบบนั้นขาของคุณอูโกก็กระทืบลงไปที่ท้องของคุณเอลแลนอีกครั้ง ก่อนที่คุณอูโกจะบอกว่าข้าไม่มีวันปล่อยหัวเน่าอย่างคุณออกมาหรอก ตามที่คุณอูโกผู้มั่นใจได้กล่าว ดูเหมือนโซ่ที่พันธนาการคุณเอลแลนอยู่นี้ จะเป็นโซ่ที่ถูกสร้างขึ้นมา อย่างพิเศษตามคำขอของขุนนางผู้หนึ่ง และเป็นโซ่ที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาโซ่ทั้งหลาย โซ่นี้ถูกยอมรับว่าแข็งแกร่ง มันถูกสร้างขึ้นโดยใช้ในภารกิจลับบางอย่าง และเมื่อใช้งานเสร็จแล้ว โซ่นี้ก็ไม่ถูกใช้งานอีกเลย ขุนนางเจ้าของโซ่นี้จึงได้มอบมันให้กับกิลด์นักผจญภัยของเดอราน และกิลด์นักผจญภัยของเดอรานก็ได้มอบมันให้กับอูโก เพื่อใช้ในภารกิจเก็บกู้กิลด์มาสเตอร์ในครั้งนี้ ตราบใดที่คุณเอลแลนถูกล่ามโซ่ไว้ ด้วยโซ่อันแข็งแกร่งนี้ เขาจะไม่สามารถหนีรอดออกไปจากพันธนาการได้เลย คุณอูโกกล่าวว่า อย่างที่บอกไป โซ่ที่พันรอบตัวของคุณนั้นเป็นโซ่แบบพิเศษ ที่ถูกทิ้งไว้ในโกดังของเรา มันมีประโยชน์แล้วจริงๆในตอนนี้ ไม่ว่าคุณเอลแลนจะพยายามขนาดไหน ก็ไม่สามารถทำลายมันได้ ดังนั้นโปรดอยู่เงียบๆและอยู่เฉยๆไปเถอะ หัวเน่า คุณเอลแลนกล่าวเช่นนั้น พอได้ยินแบบนั้นคุณเอลแลนก็ดูเหมือนจะตกใจและนิ่งเงียบไป มุโคดะเองก็เข้าใจได้ แบบนี้แหละที่มุโคดะคาดหวัง มุโคดะคิดว่าคุณอูโกพึ่งพาได้เสมอ ในเรื่องของคุณเอลแลน ตอนนี้โดราจังก็หัวเราะออกมาแล้วบอกว่าแจ๋ว ผู้เฒ่าก่อนก็บอกว่าการขาดความยับยั้งชั่งใจนั้นเป็นความผิดร้ายแรงของเจ้านั่นเลย โดราจังและผู้เฒ่าก่อนพูดคำพูดที่ดูรุนแรงออกมาเช่นนั้น เมื่อเขามองเห็นคุณเอลแลนที่นอนเป็นหนอนอยู่บนพื้น มุโคดะก็เข้าใจดีว่าทำไมทั้งสองคนถึงพูดแรงขนาดนั้น ดังนั้นจึงไม่สามารถตำหนิทั้งสองคนได้ ตอนนั้นเองที่เฟลบอกว่าในที่สุดข้าก็จะได้ออกไปล่าสักทีสินะ ซุยเองก็บอกว่าเย่ จะได้ไปเล่นข้างนอกแล้วสินะดูเหมือนว่าเฟลและซุยจะโล่งใจกับการที่คุณเอลแลนจะจากไปเช่นเดียวกัน ตอนนั้นเองคุณอูโกก็พูดกับเฟลว่าท่านเฟลข้าต้องขอโทษในเรื่องที่ผ่านมาด้วยนะ เพราะหัวเน่าของข้าทำให้พวกท่านเฟลต้องเดือดร้อน แต่โปรดวางใจเถอะข้าจะพาเขากลับไปเดี๋ยวนี้แหละ คุณอูโกมองไปที่พวกเฟลและคนอื่นๆก่อนจะพูดขอโทษออกมาเช่นนั้น ผู้เฒ่าก่อนจึงบอกว่าแบบนั้นดีแล้วละเจ้านั่นสร้างความรำคาญให้กับพวกข้าอย่างมาก แต่จะรู้ได้ไงว่าเจ้านั่นจะไม่กลับมาที่นี่อีก พอผู้เฒ่าก่อนพูดเรื่องนั้นด้วยสายตา สงสัยในคำพูดของคุณอูโก มุโคดะก็บอกว่าคุณอูโกครับ นี่คืออสูรรับใช้ตนใหม่ของผม Ancient Dragon ชื่อผู้เฒ่าก่อนครับ คุณอูโกก็บอกว่าข้อกังวลของท่านผู้เฒ่าก่อนนั้นเป็นที่เข้าใจได้ แต่อย่างไรก็ตามเรื่องนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นห่วง ผมจะอธิบายให้ฟังพร้อมกับคุณเอลแลนเดี๋ยวนี้แหละครับ พอคุณอูโกกล่าวเช่นนั้นเสร็จ เขาก็กระทืบเข้าไปที่ท้องของคุณเอลแลนอีกครั้ง ก่อนจะสาธยายออกมาว่า คนระดับสูงในเมืองหลวงรู้สึกโกรธกับเหตุการณ์นี้เป็นอย่างมาก เหตุใดคุณเอลแลนถึงได้ละทิ้งหน้าที่การงานมาเตะเตะแบบนี้แม้จะมีเงินเดือนสูงหรือตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีเขาไม่ได้แสดงเหตุผลที่ดีในการลาออกจากการเป็นกิลด์มาสเตอร์ของกิลด์นักผจญภัยขนาดใหญ่แน่นอนว่าผู้อาวุโสไม่พอใจกับการกระทำของคุณเอลแลนอย่างมากดังนั้นจึงได้จัดให้มีการดูแลคุณเอลแลนเป็นพิเศษหลังจากนี้มุโคดะก็คิดว่าคุณเอลแลนนั้นคงจะหมกมุ่นกับเรื่องนี้มากเกินไปจนละทิ้งหน้าที่อันสำคัญของตนเองน่าเศร้าเหลือเกินที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนแบบนี้ตอนนั้นเองคุณโอโกก็พูดต่อว่าใช่คนที่จะมากำกับดูแลคุณเอลแลนต่อจากนี้ก็คือเอลที่เหมือนกับคุณเอลแลนนั่นแหละแน่นอนว่าต้องเป็นท่านมอยราแม้ว่าเธอจะเกษียณไปนานแล้วแต่เมื่อเธอได้ยินเรื่องนี้เธอก็ยอมรับหน้าที่การกำกับดูแลคุณเอลแลนอย่างมีความสุขเลยละพอคุณอูโกกล่าวเช่นนั้นคุณเอลแลนก็คำรามออกมาแม้จะมีผ้าอุดปากอยู่ก็ตามดูเหมือนเขาจะไม่ยอมรับเรื่องนี้อย่างมากมุโคดะก็ได้ถามคุณอูโกต่อซึ่งก็ดูเหมือนว่าท่านมอยล่าที่ว่าและคุณเอลแลนนั้นจะเป็นเผ่าพันธุ์เอลเหมือนเหมือนกันแต่ทว่าทั้งสองนั้นมีบุคลิกที่ตรงข้ามกันอย่างมากเดิมทีแล้วท่านมอยราเป็นผู้ที่อยู่ในระดับสูงของกิลด์นักผจญภัยในเมืองหลวงและเมื่อเธออยู่ในตำแหน่งนั้นได้ก็แสดงว่าเธอมีความสามารถที่ได้รับการพิสูจน์แล้วและตรงกันข้ามกับคุณเอลแลนคุณมอยล่านั้นเป็นคนที่ทำงานแต่ละอย่างได้สำเร็จลุล่วงเป็นอย่างดีและถ้าเธอไม่พอใจกับงานไหนๆเธอก็จะพูดออกมาอย่างชัดเจนและแน่นอนว่าคนอย่างท่านมอยล่าคงจะเป็นคนที่คุณเอลแลนไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่เพราะคุณเอลแลนนั้นเป็นคนที่ทำงานอย่างเลอะเทอะมุโคดะคิดว่าเขาคงจะได้รับการตรวจสอบจากเธอตลอดทั้งปีแน่นอนต้องบอกว่าเสียใจกับเรื่องต่อจากนี้ไปของคุณเอลแลนด้วยล่ะนะแต่ว่ามันก็เป็นความผิดของคุณเอลแลนเองนั่นแหละมุโคดะกล่าวถามว่าแบบนี้มันคงจะปลอดภัยแล้วสินะครับใช่แล้วนอกจากนี้ถ้าเขาหนีออกจากการสอดแนมของคุณมอยล่าได้เขาก็จะถูกตามล่าไปทั่วประเทศอีกเช่นเดิมและแน่นอนว่าเขาจะถูกห้ามให้พบกับคุณมุโคดะและคนอื่นๆอีกต่อไปนั่นคือผลกรรมของหัวเน่าคนนี้ที่จะได้เจอถ้าเขาขัดขืนเขาไม่มีทางหนีไปจากการจัดการของกิลด์นักผจญภัยทั่วประเทศได้หรอกคุณอูโกกล่าวเช่นนั้นดูเหมือนว่าตอนนี้คุณเอลแลนจะเข้าใกล้คำว่าอาชญากรข้ามชาติไปซะแล้วมุโคดะคิดว่ามันน่ารำคาญมากตอนที่เขาอยู่ในบ้านของตนมุโคดะจึงบอกกับคุณเอลแลนว่าเรื่องมาถึงตรงนี้แล้วผมคิดว่าคุณเอลแลนไม่ควรขัดขืนนะครับพอมุโคดะพูดแบบนั้นไปคุณเอลแลนก็เริ่มร้องไห้ น้ำตาไหลเหมือนน้ำตกออกมา มุโคดะจึงบอกว่าก็ใช่ว่าเราจะไม่ได้เจอกันอีกนะครับพอมุโคดะพูดแบบนั้นคุณเอลแลนก็มองมาที่มุโคดะด้วยสายตาคาดหวังมุโคดะบอกไปอีกว่าแน่นอนมันอาจจะไม่ใช่ในทันทีแต่บางทีผมอาจจะไปเยี่ยมคุณเอลแลนที่เดอลานในเร็วๆนี้นะครับอาจจะนะพอมุโคดะบอกกับคุณเอลแลนไปเช่นนั้นมุโคดะก็คิดว่าตนจะต้องหลีกเลี่ยงเดอลานอย่างเด็ดขาดและขณะที่มุโคดะกำลังสนทนากับคุณเอลแดนอยู่อย่างนั้นสมาชิกของผู้สังเกตการแห่งอเวจีก็กำลังตกตะลึงอ้าปากค้างกับการพูดได้ของเฟลและผู้เฒ่ากรอยู่ดูเหมือนถ้าไม่มีใครทักพวกเขาก็จะยังคงอ้าปากค้างอยู่เช่นนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วพฤติกรรมเช่นนี้อาจจะไม่ได้แปลกประหลาดนักสำหรับมุโคดะที่เคยเห็นออกจะบ่อยแต่เมื่อมุโคดะพูดถึงเรื่องการที่จะไปเดอลานอีกครั้งเหล่าผู้สังเกตการแห่งอเวจีก็กลับมาได้สติอีกครั้งก่อนจะพูดว่าถ้าคุณมุโคดะมีอสูรรับใช้ที่แข็งแกร่งขนาดนั้นก็ย่อมเป็นเรื่องธรรมดาที่คุณมุโคดะจะต้องก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆสมาชิกคนอื่นๆของผู้สังเกตการแห่งอเวจีก็พยักหน้าเห็นพ้องกับคำพูดนั้นอย่างไรก็ตามตอนที่มุโคดะพิชิตดันเจียนแห่งเดอลานนั้นเขามีเพียงเฟลโดราจังและซุยเท่านั้นตอนนี้มุโคดะมีผู้เฒ่าก่อนมาเพิ่มจึงไม่มีทางที่เขาจะไม่สามารถพิชิตเดอลานได้อีกรอบเมื่อมุโคดะบอกว่าเพราะเขามีพวกเฟลจึงสามารถที่จะลงดันเจียนได้ผู้สังเกตการแห่งอเวจีต่างก็หัวเราะออกมาด้วยเหตุผลบางอย่างเอาละพวกเราได้บรรลุวัตถุประสงค์หลักในการจับกลุ่มหัวเน่าของเราแล้วดังนั้นก็ถึงเวลาที่เราจะกลับกันได้แล้วพอคุณอูโกประกาศเช่นนั้นมุโคดะก็พูดว่าคุณอูโกจะไปจากคาเลเลนาเมื่อไหร่ล่ะครับมุโคดะเป็นผู้ขอให้คุณอูโกมาที่นี่เขาจึงอยากจะเลี้ยงอาหารคุณอูโกก่อนที่เขาจะกลับแต่คุณอูโกก็บอกว่าเขาจะไปจากที่นี่ทันทีเพราะเขาจะต้องให้คุณเอลแลนกลับไปทำงานอย่างรวดเร็วมุโคดะจึงบอกว่าเดี๋ยวก่อนครับรอสักครู่นะครับมุโคดะพูดเช่นนั้นพร้อมกับพุ่งไปที่ห้องครัวจากนั้นมุโคดะก็เตรียมแซนด์วิชเนื้อทอดแบบด่วนๆโดยใช้เนื้อจากในดันเจียนที่เขาทำอาหารเย็นเมื่อคืนนี้สำหรับคุณอูโกและสมาชิกผู้สังเกตการแห่งอเวจีทุกคนนี่เป็นอาหารที่จะให้พวกคุณอูโกกินกันในระหว่างเดินทางจากนั้นมุโคดะก็ซื้อของจากในเน็ตซูเปอร์เป็นของที่ระลึกสำหรับภรรยาและลูกชายกับลูกสาวของคุณอูโกเพราะมุโคดะได้ขอความช่วยเหลือจากคุณอูโกซึ่งเป็นพ่อคนให้ออกจากบ้านมาไกลขนาดนี้จึงต้องมีของฝากให้เหล่าภรรยาและลูกๆของเขาด้วยขอโทษที่ให้รอนะครับถึงจะไม่มากแต่กรุณารับอาหารไปทานระหว่างทางด้วยนะครับมุโคดะกล่าวเช่นนั้นคุณอูโกก็บอกว่าขอบคุณมากการทำอาหารของคุณมุโคดานั้นอร่อยมากจริงๆดังนั้นผมจะขอรับไว้ อย่างเสียมารยาทเลยนะครับและอีกอย่างผมจะไม่ยอมให้หัวเน่าของผมได้กินมันอย่างแน่นอนคุณอูโกกล่าวเช่นนั้นมุโคดะก็หัวเราะอิอิในใจก่อนจะคิดว่าตนไม่ได้เตรียมอะไรให้คุณเอลแลนเลยจากนั้นมุโคดะก็บอกว่านอกจากนี้ผมยังมีของฝากให้ภรรยาและลูกๆของคุณอูโกด้วยนะครับที่ต้องขอร้องให้คุณอูโกมาไกลขนาดนี้และมันคงจะทำให้ครอบครัวของคุณอูโกเหงามากๆมุโคดะกล่าวเช่นนั้นเขาซื้อลูกกวาดมาแล้วเปลี่ยนถ่ายจากกระปุกพลาสติกเป็นกระปุกที่มีอยู่ในโลกนี้มุโคดะบอกว่าให้อมไว้ในปากและปล่อยให้มันละลายเป็นของหวานที่มุโคดะคิดว่าคุณอูโกและลูกๆของคุณอูโกจะชอบมันคุณอูโกก็บอกว่าขอบคุณที่เป็นห่วงภรรยาและลูกๆของผมครับพวกเขาต้องมีความสุขมากแน่ๆคุณอูโกกล่าวเช่นนั้นแล้วค่อยๆใส่ของที่เขาได้รับมาจากมุโคดะลงไปในกระเป๋าก่อนจะบอกว่าเอาละถึงเวลาแล้วมุโคดะจึงกล่าวว่าขอบคุณที่แวะมานะครับคุณอูโกก็บอกว่าไม่ละข้าต่างหากล่ะที่ต้องขอบคุณในเรื่องนั้นว่าแล้วคุณอูโกกับผู้สังเกตการแห่งอเวจีก็ได้เคลื่อนตัวออกจากบ้านของมุโคดะไปอ้อมแขนของหนึ่งในสมาชิกของผู้สังเกตการแห่งอเวจีมีคุณเอลแลนอยู่และตอนนั้นเองที่เฟลหัวเราะออกมาแล้วบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าเรื่องทั้งหมดก็ยุติลงแล้วสินะโดราจังก็บอกว่าพรุ่งนี้ไปล่าสัตว์กันเถอะผู้เฒ่าก่อนก็บอกว่าข้าอยู่ติดบ้านทั้งวันเพราะเจ้านั้นข้าเลยรู้สึกเฉยชาช่วยไม่ได้พรุ่งนี้ข้าจะไปล่าให้หมดฝูงเลยทีเดียวซุยก็บอกว่าเย่ล่าสัตว์ซุยจะล่าให้เยอะๆเลยมุโคดะบอกว่าการล่าสัตว์ก็ฟังดูน่าสนใจดีนะฉันเองก็อยากจะออกล่าเหมือนกันเฟลและคนอื่นๆที่ต้องอยู่ติดบ้านเพราะคุณเอลแลนต่างก็กระตือรือร้นที่จะออกไปล่าสัตว์กันมุโคดะคิดว่าทุกคนอดทนได้ดีในครั้งนี้ดังนั้นจึงช่วยไม่ได้ที่จะพาทุกคนไปปลดปล่อยและนั่นก็เป็นเหตุผลที่มุโคดะได้ตัดสินใจพาทุกคนไปออกล่าสัตว์ในวันพรุ่งนี้เป็นการล่าครั้งแรกหลังจากที่ไม่ได้ออกล่ามาเสียนานแล้วก็จบตอนที่ 7ของการสรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเล่มที่ 13 เรื่องสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลกหากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย